ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ราคา Stellar XLM พุ่งสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน Stellar Lumens หรือ XLM ซึ่งเป็นคริปโตที่หลายคนรู้จักกันดีได้พุ่งอย่างรุนแรงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนโดยมี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านดอลซึ่งสูงกว่า Polkadot Dot และ Chainlink Link ราคา Stellar พุ่งสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ XLM กลายเป็น altcoin ที่มีผลงานดีที่สุดใน หนึ่งร้อย อันดับแรก Stellar Lumens XLM ซึ่งเป็น altcoin เก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า สิบ ปีได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชุมชนด้วยการพุ่งขึ้นของราคา XLM โดยเหรียญนี้พุ่งขึ้นกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการพุ่งขึ้นนี้ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นรายสัปดาห์สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าไม่น่าเชื่อโดยราคา XLM พุ่งขึ้นเกือบ สาม เท่าในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาหลังจากการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงแล้วเหรียญ XLM ก็กลายเป็น altcoin ที่ใหญ่เป็นอันดับ สิบหก ตาม Market Cap โดยการพุ่งขึ้นนี้เกิดขึ้นท่ามกลาง volume ซื้อขายที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะเดียวกันคู่เทรด XLM USDT บนกระดานเทรดคริปโตแบบรวมศูนย์ของ WhiteBIT ก็ volume ซื้อขายรวมกันกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ปัจจุบันราคา XLM สามารถทะลุระดับแนวต้านสำคัญที่ช่วง ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ได้สำเร็จ ซึ่ง XLM ไม่เคยขึ้นมาถึงเลยตั้งแต่ต้นไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะเดียวกันข้อมูลจาก CoinGlass ระบุว่าหลังจาก XLM กลายเป็นผู้ทำผลงานได้ดีที่สุดใน หนึ่งร้อย อันดับแรกของคริปโตตาม Market Cap นักเทรดได้พอร์ตแตกจากเหรียญ XLM สูงถึง สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการ short นักเศรษฐชื่อดังเผยว่า season เริ่มขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกัน altcoin ตัวอื่นๆ ก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา VeChain WETH พุ่งสูงขึ้น สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ขณะที่เรือของ Cardano และ DOT ของ Polkadot พุ่งสูงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่และ Dogecoin Doge ซึ่งเป็นเหรียญมีมที่ใหญ่ที่สุดได้พุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจดังกล่าวทำให้บรรดานักวิเคราะห์บางคนพูดถึง Altcoin Season ที่กำลังจะมาถึงนั่นคือช่วงที่ราคาของเหรียญ altcoin ตัวต่างๆ จะพุ่งเนื่องจากสภาพคล่องถูกกระจายออกจากบิตคอยน์นักเศรษฐชื่อดังเฮนริกซีเบิร์กได้ทวิตว่า Altcoin Season มาถึงแล้ว ซึ่งได้ทำให้ชุมชนคริปโตกลับมาคึกคักอีกครั้งที่มาสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ